สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง การแต่งคำขวัญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ Teacher หลิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher หลิงก็จะมาในหัวข้อเรื่องการแต่งคำขวัญค่ะ นักเรียนก็จะเคยเห็นคำขวัญอาจจะเป็นคำขวัญวันเด็กนะคะคำขวัญวันครู หรือคำขวัญเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่เคยแต่ง หรือบางครั้งบทเรียนก่อนๆอาจจะเคยแต่งแล้วแต่ยังไม่เข้าใจเนื้อหาของการแต่งคำขวัญมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าใจเรื่องการแต่งคำขวัญมากขึ้นนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นี้นะคะ การแต่งคำขวัญจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งคำขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของคำขวัญกันก่อนนะคะ คำขวัญหมายถึงถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อให้ข้อคิด และเป็นคติเตือนใจ อาจจะเป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง อาจจะเป็นประโยคที่มีสัมผัสคล้องจองที่สละสลวย และง่ายต่อการจดจำนะคะ เรามาดูลักษณะที่ดีของคำขวัญนะคะ ข้อ 1 มีเจตนาที่ดีต่อผู้ฟังผู้ปฏิบัติหรือผลประโยชน์ของส่วนรวม เช่น คำขวัญเชิญชวนงดการสูบบุหรี่ คำขวัญเชิญชวนให้ประหยัดน้ำ เป็นต้นนะคะ ข้อ 2 มีเป้าหมายชัดเจนเพียงเป้าหมายเดียว เช่น เพื่อให้เคารพกฎจราจร หรือเพื่อให้ช่วยรักษาความสะอาดของถนน ถ้าเป็นเรื่องกฎจราจรก็เป็นเรื่องกฎจราจรไปเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความสะอาดของถนน เราก็เน้นไปในแนวทางของการรักษาความสะอาดของถนนนะคะ ข้อ 3 มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมาย ข้อ 4 ไพเราะสัมผัสคล้องจอง มีพลังโน้มน้าวใจผู้ฟังให้จำและปฏิบัติตามนะคะ นี่ก็คือลักษณะที่ดีของคำขวัญนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูหลักการง่ายๆของการเขียนคำขวัญกันนะคะ ข้อที่ 1 ใช้ถ้อยคำสั้นกระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง ใช้คำที่แต่งขึ้นตั้งแต่ 2 คำขึ้นไป แต่ไม่ควรเกิน 16 คำนะคะ แบ่งเป็นวรรคได้ตั้งแต่ 1-4 วรรคนะคะ ข้อ 2 เขียนให้ตรงจุดหมาย มีการแสดงความคิดของเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างชัดเจน หรือที่เรียกว่ามีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว ว่าจะให้ผู้ฟังคิดหรือปฏิบัติเรื่องอะไรนะคะ ข้อ 3 มีการจัดแบ่งจังหวะของคำที่สม่ำเสมอ ทำให้สามารถจดจำได้ง่าย ข้อ 4 มีการเล่นคำ การเล่นเสียงสัมผัส และการใช้คำซ้ำ มีพลังโน้มน้าวใจ ข้อ 5 เป็นคำตักเตือนหรือคำแนะนำให้ปฏิบัติในทางที่ดี ข้อ 6 ต้องรู้ว่ากลุ่มผู้ใช้คำขวัญเป็นคนกลุ่มใด หากเป็นคำขวัญสำหรับเด็ก ก็ต้องเขียนให้ง่ายกว่าคำขวัญสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าคำขวัญสำหรับเด็กก็จะเป็นข้อความที่เข้าใจง่ายนะคะ คำขวัญสำหรับผู้ใหญ่ก็จะเป็นอีก step หนึ่งขึ้นไปนะคะ ข้อ 7 ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้รายละเอียดก่อนที่เราจะเริ่มเขียนนะคะการเขียนคำขวัญก็จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ก็จะเป็นการเขียนคำขวัญคำคล้องจองนะคะ แบบที่ 2 ก็จะเป็นการเขียนคำขวัญแบบร้อยกรอง แบบที่ 3 ก็จะเป็นการเขียนคำขวัญแบบร้อยแก้วนะคะ ทั้ง 3 แบบนี้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของเรานะคะ เราก็จะเรียนในแบบที่ 1 ก่อนในฉบับง่ายๆนะคะ ก็คือการเขียนคำขวัญแบบคำคล้องจอง คือการเขียนที่ใช้สระเดียวกันหรือคำสัมผัสเดียวกัน จะเป็นอย่างไรนั้น teacher มีคลิปวิดีโออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการเขียนคำขวัญคำคล้องจองให้เด็กๆได้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
การเขียนแบบคำคล้องจองหมายถึง การใช้คำที่สระเสียงเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราหรือแม่เดียวกัน แต่เสียงวรรณยุกต์ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน คำคล้องจองอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส ซึ่งมีลักษณะของการสัมผัสสองลักษณะคือ ซึ่งคำสัมผัสนั้นมีลักษณะของการสัมผัสสองลักษณะคือ คล้องจองโดยสัมผัสอักษร เช่น เกิด แก่ เขา ของ มั่ง มี คล้องจองโดยใช้เสียงสระสัมผัส เช่น มี ดี มา ตา ปู ดู แก้วรู้ไหมจ้าว่าคำคล้องจองนั้นมีตั้งแต่หนึ่งพยางค์ขึ้นไป การเขียนคำขวัญนั้นคำสัมผัสไม่ได้กำหนดตายตัว เราต้องสังเกตเอง บางครั้งก็สัมผัสคำเว้นคำ พยางค์เว้นพยางค์ คำติดคำ พยางค์ติดพยางค์ บางครั้งหลายคำจึงใช้สัมผัส การเขียนคำขวัญในลักษณะคำคล้องจองนี้สำคัญที่ช่วงจังหวะสัมผัสว่าเหมาะสมหรือไม่ ตัวอย่างเช่น สาลี่ดีที่สุด เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบพยางค์ติดพยางค์ ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบคำเว้นคำ ต้นไม้คือเพื่อนชีวิต เจ้าดูดอากาศพิษแทนข้า เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบเว้นหลายคำ การเขียนคำขวัญโดยส่วนมากที่พบเห็น จะนิยมเขียนเป็นแบบคำคล้องจอง เพราะเขียนง่ายกว่าร้อยกรอง และอาจลื่นไหลกว่าร้อยแก้ว เพราะมีเสียงสัมผัส เช่น ดื่มนมทุกวัน สุขสันต์แข็งแรง หนังสือคือมิตร สื่อความคิดให้ก้าวไกล บ้านเมืองจะสะอาดถ้าปราศจากคนมักง่าย
บ้างคะสำหรับการดูคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ดูไป พอที่จะเข้าใจเรื่องการแต่งคำขวัญมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แบบทดสอบหลังเรียนในวันนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาภาษาไทย แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยที่เราจะทำในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 123 นะคะ โดยที่ teacher จะให้นักเรียนแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ มาทั้งหมด 3 คำขวัญนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองแต่งดูนะคะ อาจจะเป็นคำขวัญแบบคำคล้องจองนะคะ อาจจะวรรคหน้า 3 ถึง 4 คำก็ได้ วรรคหลัง 3 ถึง 4 คำก็ได้ ไม่จำกัดคำนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะแต่งมาได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนแต่งเสร็จแล้วก็เขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะ ด้วยลายมือตัวบรรจงสวยงามนะคะ เดี๋ยว teacher จะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอจบการเรียนการสอนเรื่องการแต่งคำขวัญเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ